สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ CV after work ได้พาน้อง Crybaby ค่ะ มาช่วยกันเปิดกล่องสุ่ม เชิญทุกคนร่วมลุ้นไปด้วยกันนะคะ กล่องสุ่มเหล่านี้นะคะ เป็นกล่องสุ่มที่ได้มาจากการที่พวกเราไปเล่นเกมที่ร้านเกมค่ะ แล้วก็กดกล่องสุ่มแต่ละกล่องนะคะ มาได้ค่ะ ก็เป็นการลุ้นอีกแบบนึงนะคะทุกคน ก็ไม่ต้องเสียเวลาจุ่มนะคะ แต่ว่าเป็นการได้เพลิดเพลินไปกับการเล่นเกมค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ พวกเราเองก็ยังชอบจุ่มอยู่เหมือนกันค่ะ เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราได้มานะคะจำนวนหลายกล่องค่ะ อ่า จะมีทั้งคิวเพชรปีน นี่ มีตัวนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ มีหลายเวอร์ชันเลยค่ะทุกคน เรามาลุ้นกันนะคะ เราจะพาน้อง Crybaby ร่วมเปิดเป็นสักขีพยานนะคะ ไปกับเราค่ะ ทุกคนคะ มาร่วมลุ้นกันกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ Crybaby สวัสดีผู้ชมเร็ว สวัสดีค่ะทุกคน มาร่วมลุ้นไปกับน้อง Crybaby นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน CV after work ค่ะ วันนี้เราจะพาน้อง Crybaby ค่ะ มาร่วมเปิดกล่องสุ่มนะคะ ที่เราได้มาจากการเล่นเกม ในตู้เกมที่ร้านเกมในห้างสรรพสินค้าค่ะ มาร่วมลุ้นไปกับพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ น้อง Crybaby นะคะ ได้ชวนน้องสกาวแพนด้าค่ะ มาร่วมเปิดกล่องสุ่มไปพร้อมกับพวกเราค่ะ เราได้มากล่องสุ่มมานะคะ วันนี้เราจะเปิดกล่องไหนดีนะ
ขอแนะนำครับ วันนี้เราไปเล่นเครื่องเล่นจากตู้เกมนะครับ เราก็ได้แบรนด์น่าจะชื่อว่าอุริอุรินะครับ แบรนด์จากไชน่ามาสี่กล่องเซตนี้สี่กล่องก่อนนะครับ เหมือนกันสี่กล่องเดี๋ยวลองดูซิข้างในเราจะได้เป็นอะไรบ้างอ่าถ้าดูจากตัวกล่องนะครับ เราจะได้มีสุ่มอยู่สี่แบบ อันนี้ไม่รู้ว่ามี secret หรือเปล่า และถ้าสี่แบบที่เราได้มาจะไม่ซ้ำหรือเปล่า เรามาลุ้นกันนะครับ เราเริ่มจากกล่องที่หนึ่งก่อนเลยละกัน กล่องนี้นะครับ ซ้ายสุด เรามาเปิดกันเลย
มีสี่แบบนะคะ อะไรบ้างนะคะ ขอดูอีกรอบนึงได้ไหมคะ
อ่านี่นะครับ
นะคะ เห็นกันชัดๆนะคะว่าสี่แบบนะคะ สี่กล่อง เราก็ลุ้นนะคะ ขออมเพียงให้ได้สี่แบบสี่แบบนะคะ อย่าซ้ำนะคะอย่าซ้ำนะครับ
ป่ะเราเดี๋ยวทำแลบ เดี๋ยวเราทำแลบกันดู
ขอกำลังใจ ขอกำลังใจหน่อยค่ะน้องไข่เบเบ้สกอปแพนด้า ให้กำลังใจแล้วใช่ไหมคะ รวมเปิดกันเลยค่ะ
บึ้นบึ้นบึ้นป่ะลุย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เราจะแกะจากข้างบนหรือข้างล่างดี ข้างล่างแล้วกันเนาะ
เอ่อข้างล่างแล้วกันนะคะ
อ่ะ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะครับ ก็
ขอเปิดแบบลูกทุ่งค่ะ ใครมีคำแนะนำได้นะคะ ว่าจะเปิดแบบไหนนะคะ นี่ขอเปิดแบบลูกทุ่งค่ะ
คิดว่าแบรนด์ อุริอุริน่าจะไม่มีการ์ดมานะครับ คิดว่านะ ไปลองจับจับข้างในก่อน
เฮ้ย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 
อ่า เหมือนจะไม่มีการ์ดจริงๆด้วยครับ
นี่แต่ซองมันก็เห็นเลยอ่ะอ้าว
ดูสิ อ้าว ซองก็เห็นเลยครับ
ไม่ได้ลุ้นเลยค่ะ
ไม่เป็นไร เราอย่างน้อยเราเห็นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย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 
ว่าเขาใส่ซองมา ด้านในไม่มีไม่มีการ์ดนะครับ
เฮ้ยแต่ก็น้องน่ารักนะ
อ่า ฉีกเลย
เฮ้ยได้เห็นแล้วอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะทุกคน
ตัวแรกนะครับ
ตืดตืดตืดสีเหลืองสีเหลืองน้องเขาเห็นแล้ว
ชื่ออะไรไม่รู้อะเดี๋ยว เราไปดูสีสีเหลืองเนาะ ไอ้
เหลืองใช่ป้าขอดูอีกทีได้ไหม
ฉีกด้านนี้แล้วกันนะครับ แทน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  อ้าวไม่ใช่
อืมเอาไม่ใช่
อันนี้ไม่ด้านหลัง อยู่นี่ครับ
เอ้ยไม่ใช่สีเหลืองทุกคน
สีอะไรอะ
กล่องมันสีเหลือง แต่ว่าข้างในน้องมีสี
แกะได้ไหมเนี่ย
สีสันสวยงามค่ะทุกคน
เหมือนเป็น
น้องมาแล้ว
ไข่ป๊อกๆออกมานะครับ
น้องมาแล้วค่ะทุกคน น้องน่ารักมากเลย
ใส่ไว้กับเคสใส่ด้านนี้แล้วกันเนาะ
มีทรงผมนะคะ
จะได้เห็น
สีส้ม
อุ้ยหัวทิ่ม ขอโทษนะครับ
สีส้มนะคะ เป็นลอนๆนะคะ แล้วก็มีโบสีเหลืองค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะ
อ่ะเอามาโดนแสงโดนแสงกันหน่อย
ใครสนใจก็ ไปตามหานะคะ แล้วก็ไปกดไปเล่นกันได้นะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ
ด้านหน้าเนาะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ
ด้านหลังก็น้องดูมันเงาสวยงามค่ะทุกคน
อ่า มีทรงผม
ทรงผมสวยงามมากเลย นี่ สวัสดีทักทายทุกคนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่คายเบบี้แล้วก็พี่สกาแพนด้าหน่อยนะคะ พี่ๆเขารอดูค่ะ
อายจังเลยเล็บยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตัดเลย อ่ะ ตัวแรกนะครับ
ตอนแรกมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อืม น้องน่ารักมากเลยค่ะ น้องมีทรงผมที่เป็นสีส้มนะคะทุกคน สวยงามมากค่ะ
กล่องที่หนึ่งผ่านไปคร
กล่องัที่หนึ่งผ่านไปค่ะ
บ อย่างรวดเร็ว
เดี๋ยวน้องจะเดินไปหาพี่คายเบบี้กันนะคะทุกคน ตึ๊ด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  พี่คายเบบี้ค่ะเจ้าแพนด้าค่ะหนูมารายงานตัวค่ะ
อ่ะยืนตรงกลางเลยครับมายืนหนึ่งเลย
มารายงานตัวแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ กล่องที่หนึ่งผ่านไปค่ะทุกคน
อ่ากล่องที่สองเราจะเปิดจากฝั่ง ขวาแล้วกันนะครับเอาฝั่งขวานะ
เราจะฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ค่ะ
ตึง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  เหมือนเดิมนะครับ
อือ
เราเปิดแบบลูกพุ่งจากด้านล่างนะครับ ไอ จะไม่ยอมออกง่ายๆจะไม่ยอมออกง่ายๆ เราต้องทรมานชุบ ชุบชุบ เช่นเดิมครับ ตอนนี้เราได้ตัวแรกไปแล้วนะครับตัวนี้ซ้ายบน นะครับ
เราจะได้อะไรเอ่ย
มาเรามาลุ้นตัวที่สองกัน ตึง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 
ฝาแฝดเปล่าไม่ใช่ เฮ้ย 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 เฮ้ย
อ่ะ
ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่ามันเป็น
หันหันดูก่อน
สีไข่มันเป็นสีคนละสีอ่ะ
สีไข่คนละสีกันเนาะ
อันนี้ออกแบบว่าอมฟ้าฟ้าเขียวๆนะคะทุกคนดูสิว่าเป็นอะไรนะคะ แบบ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 
ฉีกเลยฉีกเลย
แบบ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 
ฉีกเลย
ลุ้นกันค่ะลุ้นกันลุ้นกันเฮ้ยไข่คนละสี
สามสอง
น้องคือสองหนึ่งปุ๊บ
หนึ่ง เอ้ยไข่คนละสีแต่น้องตัวเดียวกัน
อ้าว อ้าว น้องเป็นฝาแฝดค่ะทุกคน น้องเป็นฝาแฝด จ๊ะเอ๋แล้วมีฝาแฝดเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ไปรายงานตัวเรียบร้อยค่ะ พี่ขายเบบี้ก็บอกว่าแมว
คายเบบี้ก็เลยบอกว่า
ฉันมีน้องฝาแฝด
อะไรเนี้ยอะไรกัน
ฉันมีน้องฝาแฝดจ้า
ซ้ำนะครับกล่องที่สองกับกล่องที่หนึ่งซ้ำนะครับ
อ๋อ กล่องฝาแฝดนะจ๊ะแมวพี่ขาย
ฝาไข่คนละสี น้องกายเบบี้ เซ็งเลย
โอเคค่ะเรามาร่วมกัน
แต่ไม่เป็นไรเราไปลุยกันต่อ ไอ้น้องกายเบบี้
เปิดต่อนะคะ
หงุดหงิดละ น้องกายเบบี้บอกว่านอนดีกว่า
หนึ่งตัวไหนดีนะ
อ่ะเราเปิดกล่องทางไหนต่อดีครับซ้ายหรือขวาดี
ซ้ายขวาดีคะทุกคน
อ่ะเมื่อกี้เราเปิดจากฝั่งซ้ายก่อนไปแล้วเนาะแล้วก็มาฝั่งขวานี่ของขวาตามเลยแล้วกันนะครับกล่องนี้นะ อ่ะ
ฝั่งนี้นะคะ
เหมือนเดิมลูกตุ้งลูกตุ้ง เราจะมาดูซิเราจะซ้ำกันทั้งสี่กล่องเลยไหม
อ่า เราจะเป็นแฝดสามหรือเปล่า
จะแฝดสามแฝดสี่เลยไหมมาลองลุ้นกันเลยนะครับ
อ่ามารอลุ้นกันเนาะ
เอาให้แบบโลกคือฮากันไปเลย สี่กล่องเอาให้มันสี่อันซ้ำกันให้หมดเลย
อ่า ให้น้องสเกลแพนด้านะคะ ซึ่งเป็นแขกรับเชิญคงจะบอกว่า
แขกรับเชิญพิเศษบอกว่าอะไรกันครับเนี่ย
เอาเอาเอากล่องคนละสีอ่ะแต่ว่าจะลุ้น
อ่า
อีกแล้ว
เมื่อกี้เรามีประสบการณ์แล้วเนาะ
จะลุ้นได้ไหมเนี่ย
ฝาไข่คนละสีก็เป็นตัวเดียวกันได้
เอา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 อันนี้สีม่วงค่ะทุกคนจากเหลือง
อ่ะ แกะครับแกะแกะแกะ
ฟ้าอมเขียวและก็
แกะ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 
จะดูออกม่วงๆเนาะทุกคนแล้วก็ตัวเดียวกันปะเนี่ย
แกะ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 
ไหนเธอมีฝาแฝดสามเหรอจ๊ะ
ใช่ไหมผมเห็นแล้วนะผมเห็นแล้ว
ใช่ปะ ใช่ปะทุกคนตึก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 
เอ้ย
ไหนไหนไหนใช่ไหมพี่คายเบบี้ตอนนี้ขอพักผ่อนไปแล้วค่ะ
ไม่ใช่นะคร
เฮ้ย ไม่ใช่ทุกคนไปปลุกพี่คายเบบี้แล้ว
ั บไอ้
เร็วเร็วเร็วน้องไปรายงานตัวปลุกพี่คายเบบี้หน่อยแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่คายเบบี้หนูไม่ใช่ฝาแฝดสามค่ะ เย้ หนูไม่ใช่ฝาแฝดสามนะคะ และหนูคือน้องคนนี้ สวัสดีค่ะทุกคนมารายงานตัวแล้วนะคะ หนูไม่ใช่แฝดของสองคนนี้ค่ะ
จะเป็นตัวขวาล่างนะครับ จะเป็นชื่ออะไรอ่ะ มองไม่เห็นเลย โอ้สายตาสั้นซะด้วยนี่นะครับ จะเป็นขวาล่างเนาะ
ฝาล่างค่ะ เราได้แบบน้องฝาแฝดสองแล้วก็หนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกันเลยค่ะ
เอาไปลุ้นกันที่กล่องสุดท้ายเลยแล้วกันเนาะ จะได้
สองตัวอ้าเป่า
จะเผื่อจะมีแฝดคู่กันหรือเป้ล่าเนาะ
โอ ใช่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 แต่ว่าจริงๆก็อยากได้ตัวสีขาวๆเนาะขวาบน
อ่ะลองลุ้นกันเราลองลุ้นกันเพราะนั้นอ่ะเปิดเลยนะ
ลองลุ้นกันเนาะ
ฟึบฟึบฟึบ
ไปเลยจ้า
ข้ามันลุกทุ่ง
อ่าในระหว่างที่จะแบบแกะๆอยู่
ค่ะนอนมุ้งสีสาย อึบ
ก็ให้น้องๆทุกคนนะคะ ร่วมเป็นสักขีพยาน
อ๋อ
ในวันนี้นะคะ
เปิดฝาแล้วนะครับ เตัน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 
แอนแอนแอนพี่สกาวแพนด้ามาแล้ว ถอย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 
อ้าวล่วงหมดเลย เอาน้องแฝดมาวาง
ตาเอ๋
ข้างซ้ายขวาก่อน นี
พี่ส่กาวแพนด้านะคะ ได้แสดงโชว์ไปนะคะเมื่อกี้ เอาล่ะ เดี๋ยวถึงคราว
ฉีกแล้วนะครับ
เฮ้ยได้สีเขียวอมฟ้าทุกคนตื่นเต้น ตื่นเต้นนะมันจะซ้ำหรือเปล่าเนี่ย
ฉีกแล้วนะครับ หนึ่ง สอง
อ๋อเขียวอมฟ้าทุกคนเฮ้ยไม่เหมือน้น่ะทุกคน
ตึ้งตึ้งตึ้งตึ ง
ไหนไหนไหนไม่เห็นเลย
ตึ้งตึ้งตึ้งตึ
ตาเอ๋
้ง
อู
สวัสดีคร
หันูมารายงานตัวต่อทุกคนค่ะ
บ หนูมารายงานตัว
สวัสดีค่ะหนูสวยงามมาก
หนู หนูเป็นตัวซ้ายล่างนะครับ
แล้วก็ตัวที่อยากได้นะคะทุกคนต้องไปรอลุ้นอีกนะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวไปกดกันใหม่นะครับ ไปกดเกมกันใหม่
ไปเล่นเกมกันใหม่นะคะที่ห้างนะคะ
เรามาสุ่มๆกันอีกนะครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนน้องๆทั้งสี่ตัวนะคะ
น่าจะชื่อแบรนด์อุลิอุลินะครับ
ค่ะ
แบรนด์นี้นะ เผื่อใคร สนใจน้องเขาน่ารักอยู่เหมือนกัน
อืม
น่าจะ โอ้ย บิน นี่นะครับชื่ออุลิอุลิ
เป็นการได้ใช่แล้วได้เล่นเกมนะคะก็ได้ลุ้นไปในตัวด้วยนะคะว่า
เราก็จะสุ่มตั้งแต่กล่องไหนจะหล่นลงมาจนถึงสุ่มว่าในกล่องนั้นจะได้อะไรนะครับ ในการสุ่มซ้อนสุ่มลงไป
ใช่
อ่า โอเค
ใครสนใจนะคะจะเล่นเกมในลักษณะแบบนี้นะคะที่จะได้อ่ากล่องน้องลงมานะคะก็สามารถที่จะ
ก็ลองหาดูตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ
อ่า
จะมีร้านเกมหลายร้านอยู่ เราลองลองเลือกตู้เกมตามที่เราสนใจได้เลยนะครับ
ใช่เลยหรือหลังไมค์มาก็ได้นะคะทุกคนว่า ให้เราแนะนำว่าร้านไหนสาขาไหนดีนะคะ
อ่าโอเคสำหรับแบรนด์อุริอุริที่ได้มาสี่กล่องก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันที่กล่องต่อไปนะครับ
อ่าวันนี้น้องคายเบบี้แล้วก็สคาเพนด้านะคะ และก็น้องๆทั้งสี่คนนะคะ
เดี๋ยวขอตัวไปเก็บตัวนางงามสำสำหรับสี่คนล่าสุดก่อนนะครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวค่ะทุกคนดูอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ
bye bye แล้วลูก bye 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 อ่าเดี๋ยวไป
bye bye ผู้ชมนะคะ อ่า พี่ๆก็ bye bye ทุกคนนะคะ bye bye ค่ะทุกคน bye bye ค่ะ